เครือสหวิริยา เปิดรับสมัครเยาวชนบางสะพาน เข้าร่วมทีมเยาวชนคนเหล็กบางสะพานรุ่นสอง ภายใต้โครงการสานฝันเยาวชนคนเหล็กบางสะพาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสรรค์การมีส่วนร่วมของเยาวชนบางสะพาน ด้วยการเปิดโอกาสด้านการกีฬาให้แก่เยาวชนในท้องถิ่น รวมถึงปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนหันมาใส่ใจกีฬา และห่างไกลยาเสพติด โดยเปิดรับสมัครและอบรมพื้นฐานทักษะไตรกีฬาเบื้องต้น ทั้งการว่ายน้ำ การปั่นจักรยาน และการวิ่ง โดยโค้ชนักไตรกีฬาทีมชาติ ให้แก่เยาวชนที่สนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรม ก่อนการคัดเลือกตัวแทนเยาวชนบางสะพานจำนวน ห้า คน เข้าร่วมทีมเยาวชนคนเหล็กบางสะพานรุ่นสอง ซึ่งมีเยาวชนสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า ยี่สิบ คน ทั้งนี้ หลังจากอบรมพื้นฐานไตรกีฬาระยะสั้นครั้งนี้แล้ว เยาวชนทั้งหมดจะนำทักษะพื้นฐานไตรกีฬา ที่ได้รับจากการอบรมกลับไปฝึกซ้อม ก่อนเข้ารับการคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าร่วม ทีมเยาวชนคนเหล็กบางสะพานรุ่นที่สอง ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก